สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมนัทนะครับ ก็ตอนนี้ผมมาเล่น map Roblox map ที่ชื่อว่าทางออกที่แปดนะครับ แล้วก็อยู่กับคุณเฟรมนะครับผม
สวัสดีครับอีมาร์คครับผม
แล้วก็อยู่กับคุณออมครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็พี่ผมนะครับพูดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่สะดวกนะครับผม ทุกคนเห็นนี่ไหม นี่คือทางรถไฟ
ใช่
เข้าใจไหมว่าสายไหนเป็นสายไหน
สาย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
สายต่อ
สายไหนไปถึงปทุมธานี
ไปนี่ไหน
สายสายสอง
สายสองโอ้โหไหนเลขสองวะไหนมาดูดิ
สีเขียวสีเขียว
ไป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 
เกมนี้เล่นไงครับเกมนี้เล่นไง
เกมเกมนี้เล่นเล่นยังไงครับเกมนี้ ถ้าเกิดทุกคนเคยดูคนอื่นมาแล้วเกมนี้ก็จะ เล่นประมาณแบบจะจับผิดนะครับผมมึงอย่าบังดิหัวมึงนี่อะไร การจับผิดก็คือการดูสิ่งผิดปกติภายในเกมนะครับผมอย่างเช่น มึงเดินมาใช่ไหมแบบประตูข้างหน้ามึงเนี่ยหายไปแสดงว่าแม่งผิดมึงก็ต้องเดินกลับหลังพอมึงเดินไปข้างหน้ามึงก็จะกลับมาเริ่มต้นใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มันก็ง่ายอยู่แหละแต่เกมนี้ไม่น่าใช้เสียงนะครับผมก็จะลองเล่นแบบไม่ลองใช้เสียงดูเพราะฉะนั้นไปดูกันเลย ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยดูเนี่ยเราต้องดูป้ายด้วย no smoke
อ่าไปไปไหน no no smoke
no smoke
แม่งไหนก่อนอ่ะ
เอ้ย
no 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 smoke แปลว่าอะไรเฟรม no smoke แปลว่าอะไร
ไม่สูบ
ไม่สูบนะอย่าสูบนะ
ไม่สูบไม่สูบ
ห้ามสีเขียว
จำไว้จุดเริ่มแรกของเราอะมักจะไม่ผิดพลาดเว้ย
เฮ้ยดูนี่ดูคนนี้ไว้ด้วยเนี่ย
อ่าน่ะดูดูดูป้ายไปด้วยดูป้ายไปด้วย
น่ะ น่ะเห็นคนนั้นไหมน่ะ
ไหนวะไหนวะ
น่ะต้องมาดูตรงกู
อืมนี่ไงเขาเดินมาแล้ว
เฮ้ยดูป้ายนั่นด้วยน่ะ
ดูดูป้ายโฆษณาด้วยดูป้ายโฆษณาด้วย
ดูตัวอักษรจีนด้วยนะ
อืมกูต้องดูหมดเลยไหมเนี่ย
ไม่มันจะยากขึ้นไปเรื่อยๆมั้ง
ไปรอหน่อยดิ
แต่เขาว่าสิ่งที่ต้องดูที่สุดก็คืออะไรวะ
คืออะไร
เออ
คนหรือเปล่า
เอาอันนี้ผ่านแล้วเหรอ
เฮ้ยผ่านผ่านเรามาที่หนึ่งแล้วว่ะเรามา สายหนึ่งละ เอ้า
เอาเอาไปเท่าไหร่ละ
เอ้าเอ้าโอ้กระตุก
ขับขี่ทางซ้าย
ห้ามสูบนะห้ามสูบดูโลโก้
เอาเรากลับมาเหรอ
ไม่ไม่เราดูโลโก้ดี
เอ้ยมันดูดูหน้ามันดิ
ใครเนี่ย
มันไอคนนี้มันจะถือมือถือใช่ไหมกับกระเป๋าข้างนึงอะจำไว้จำไว้เดี๋ยวมันก็จะทำหน้าแบบฟินๆหน่อย
โอเค ส่วนใหญ่รูปไม่ต้องดูหรอกมั้ง
รูปต้องดู
ถูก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 ไปไปไป
รูปก็ต้องดูเหมือนกัน
ถูกถูก
เราเราต้องดูอันข้างบนอ่ะป้ายข้างบน
ถูกถูกถูก
ถูกถูกดูกล้องนะมันมีกล้องด้านบนนั่นแหละ
อืม
คืออะไรอ่ะ
ไปข้างหน้าเราก็ให้มันก็ให้เราโบกไงว่ามึงจะไปข้างหน้าไหมไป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 
ไปหน้าไปหน้าไปหน้า
ไปไปไป
ไปไป
ไม่ถูกเหรอ
อันนี้ด่านไหนด่านสอง
ที่ผ่านมาผ่านมาอย่างเงี้ยมันก็เริ่มแรกมันก็ไม่ผ่านอยู่แล้วเอ้ยเริ่มแรกก็ผ่านอยู่แล้ว
อ๋อทำไมมันวาร์ปอย่างนี้ งงว่ะ
ดูคนดูคน
เฮ้ย no no กด no นะอันนี้ turn back กลับไป
ทำไมวะ ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่มันมันมันจะกลับเพราะอะไรวะ
กูเผลอไปเดินชนไงกูเผลอไปโดนชนเอ้
อืม
เกี่ยวเหรอ
ไม่มันไอเฟรมไปเดินชนไอ้นี่ไงทางกลับมันก็เลยบอกให้กลับหรือเปล่า
เออเรายังไม่ได้ดูอะไรเลยไง
ไม่เดี๋ยวห้องไฟฟ้าเก็บไว้เลย
เออเออเนี่ยดูประตูนี่ด้วยด้วย ดูทั้งหมดเลยอะดูหลอดไฟดูข้างบนนี่เลยเนี่ย
คำอ่านมันก็ต้องเปลี่ยนอะ
ประตูมันเปิดได้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย กูก็ต้องกลับวะ กลับบัตรต้องกลับกลับ
ทำไมวะ
มาดูนี่มึงมาดูนี่มึงมาดูนี่ ไอเห็นเห็นป้ายป้ายข้างบนไหม
เออเออ
มันกลับด้านไว้อะ มึงดูมึงมาดูนี่กลับกลับกลับ
เอาแล้วใครใคร มันว้าแปลกๆ
ทางออกทางออกแปดมันเลขแปดมันชิดขนาดนี้ไหมหรือว่า
ไม่มันปกติแบบนี้แหละอันนี้
อ๋อบั๊กไงตัวหนังสือตัวหนังสือไทยอะความจริงเป็นอังกฤษไม่ก็ญี่ปุ่นไม่ก็จีน
มึงอ่านภาษาเอยอ่าน
ถูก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 
ถูกถูกอ่ะไปไปถูกถูก ไป
กูเป็นผู้นำ
มึงกลับมาเริ่มต้นใหม่นะ
ประตูปกติมีกี่บาน
มี
อ่ะ
เฮ้ย
ทำไมมีสองบานวะ
เออว่ะกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
ถูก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 
ไม่ถูกลงมาชั้นที่เท่าไหร่ละ
ชั้นที่ห้าแล้วโอ้ยทำไมมาไวจัง
ห้าแล้วเฮ้ยสูงว่ะเฮ้ย กูผ่านแน่แหละเกมนี้ง่ายๆ easy จัด
ขีดเล็ด
ดูคนนี้ดูคนดิ
ทำไมมันชอบวาร์ปวะ
กูดูคนเองเฮ้ยโอ้โห ตาแม่งเป็นเลือดไอ้เหี้ย
โอ้โหกลับ
โอ้โหตาพี่โดนอะไรไหมครับ
กลับกลับ
กลับกลับเหรอ
บอกแล้วอย่าดูเยอะไอ้หนังนั่นน่ะเขาบอกว่ามันทำให้ตาบอด
<coughs> วาย คุณก็อาจจะดูนะ
ไม่ดู ดูอะไร
อันนี้กลับเหรอวะกูหลงทาง
เออมันงงงยังไงไม่รู้
โอ้ยโอ้ย
อ๋อมันจะวาร์ปมาก่อนแล้วค่อยเดินได้
ดูมันดิดูมันดิ
ขีดเล็ด
ดูดูคุณหน้าหล่อคนนี้ดิ
เออปกติ
โมโม
เฮ้ยต้องดูให้ดีอาจมันจะสื่อถือโทรศัพท์กลับด้านก็ได้ใครจะไปรู้
โอ้โหเห็นไหมนะมีอะไรแดงๆนะตรงช่องลมอ่ะ
ไหนวะ
ไหนวะ
อื้อหือ
อ๋อ
โอ้
<laughs>
ยใครมาอยู่ข้างในช่องลมวะ กลับกลับกลับ
เราจะถึงด่านเท่าไหร่ห้าสิบ
กลับกลับเฮ้ยเจ็ดแล้วเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว เจ็ดแล้ว
เราจะเล่นถึงด่าน
แปดมั้งแปดน่าจะผ่านเลยใช่ไหมเพราะมันทางออกที่แปดอ่ะมันเขียนนะเกมนะ
เออแปดน่าจะผ่าน
ง่ายเอง
แต่ทำไมมันง่ายจังวะ
เอาเอา ง่ายดิ
มีเกมต่อหรือเปล่า
มันอาจจะมีต่อก็ได้ดูป้ายโฆษณานะดูคนนะคนคนมีอะไรแปลกป่ะเฮ้ยผมเป็นสีทองไม่ใช่อ่ะ
เออลอง
ผมมันดำมาเนี่ยกลับกลับ
เออ เกือบละ
อืมความสังเกตมันมีมากมาย
ในโทรศัพท์ใช้รุ่นอะไรวะ ไอไอโฟนไอไอโฟน ไอโฟนมึงดูโทรศัพท์มึงดูนาฬิกาเนี่ย
อืม จับท้ายแล้ว
ไป
แปดแปด
ไปแล้วไปแล้ว
จอดำ
ไปแล้วรอด้วย
โอ้ย เว้ยถ้าออกคือเราได้รีหรือเปล่าเคยดูนนทการอะ
เฮ้ยเออออกละ
จอดำ
ไม่รู้อ่ะกูเคยดูนนทการ
จอดำหรือจอขาว
โดนละ อุ้ยขาโก้เลย
โอ้ขึ้นสวรรค์
อะไร
อะไรไม่มีหายไป
มิชชิ่ง
คุณเห็นแล้วครั้งล่าสุด
อ๋อคุณเห็นครับอ๋อประกาศตามหาคนหาย
คุณรถไฟทางเมืองกลายเป็นตอน
อ๋อ
โอ้มันกลายเป็นตอนไปเร็ว
แปลว่าไอ้นั่นคือผี
ผี
ดูของกูดิ
ตำรวจกำลังสืบสวนสองคนที่หายไปเอ้ารวมถึงกูป่ะเนี่ย
<coughs> เอาหน้าจอดำไปละ
เอ้าพอหน้าจอขาวหน้าจอดำ
อ้าว เขาหน้าจอเขาไปหมดไอ้นี่ดำ
Impossible
อ้าวแสดงว่า
ไปก่อน
แม่ง กูทั้งหมดก็ตายไปหมดเลยดิมันบอกว่าหาคนสองคนที่หายไป ก็คือเราอะ
เออว่ะ
ที่อะไรเรามาสี่คนแล้ว
ไม่เราไม่ได้มาสี่คนมันเป็นเนื้อเรื่องไง
ไม่ แต่ในเนื้อเรื่องอ่ะเนื้อเรื่อง
เนื้อเรื่องมีคนเดียวไอ้สองคน เฮ้ยมันจะง่ายเกินไปละ
เราเล่น
return เหรอ
เออเอาใหม่ไหม return ไหมเอาใหม่แบบยากๆเลย
เอาอันนี้เราแพ้เหรอ
เราชนะครั้งเนี้ย
มันมียากๆอีกเหรอ
มันมีมันมี
ไม่มันปรับปกติ
มันมันปรับยากได้มันปรับยากมันปรับยากได้
ปานกลางแล้วก็ยากได้
อ่ะลองกลับก่อน
ไปเพราะฉะนั้นเรามาลองเล่นโหมดยากกันนะครับ
โนโนชุ
โอ้โหรายละเอียดเยอะเก
โหแม่งสังเกตยากกว่าเดิมอีกโอ้โห
ิน
ก็
ไม่มันต้องมีจุดเรื่องเลย เอ้าเอ้ยก็กลับรัวๆเอ้า
ด่านหนึ่งแล้ว
แล้วกลับอีกเหรอ
ไม่กลับ ไม่กลับ
เอ้ยไม่กลับก็ไม่กลับ
หรือว่ากลับดีวะ
อะไรมันมีอะไรแปลก
หรือว่าก่อนไม่ไม่เว้ยก่อนที่เรามาครั้งนั้นประตูมันเปิดเองไอ้เหี้ยประตูข้างหน้าเราเนี่ย
เฮ้ย
จะกลับเมียเหรอประตูข้างหน้าเรามันเปิดเองนะเว้ยเมื่อกี้นะหรือว่าเกมมันบั๊กวะ
ก็มึงเดินไปชน
ไม่เราอยู่ข้างหลังมันเปิดอ่ะเรามาเราไปกัน
อ่ะลองไปก่อนลองไปก่อน
โอ้ย
แล้วมึงอะ นี่มันมี คิวอาร์โค้ดอยู่
เหี้ยเหี้ยอะไร
ไหนว่า คิว อาร์โค้ด
นี่ของเราสแกนก่อนนะมึงนะ
ไหน
มันสแกนได้
ไหนสแกนนี้ คิว อาร์โค้ดเลย
มันเป็น คิว อาร์โค้ดอะไรก็ไม่รู้
ลองลองดิลองดิลองดิ
มันแปะหลอกหรือเปล่า
เนี่ยมาด่านสองแล้วเนี่ย
เอา
เอ้าไม่ทำสแกนสแกน
มันมีมีอยู่มีหมดเลยเนี่ย คิว อาร์โค้ดเนี่ย
ดันกล่องจริงเลยเฮ้ยกลับเลย
โอ้กลับเถอะไปกลับดีกว่า
เดี๋ยวเราขอขอลองสแกนกัน
กลับอะไรวะ
มัน มันมีอะไร
กลับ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 เถอะ
ไม่บอกก่อนมีอะไร
เนี่ยดำๆหน้าประตูน่ะ
อ๋อไม่เขาไม่ได้เช็ดเฉย
โอ้ยเขาไม่ได้เช็ดแล้วนะ
เอากลับกลับกลับเอา
ใช่เราถึงชั้นที่สามแล้วเอ้ย
เขาเขาก๊อปมาวางไว้เฉย
เดี๋ยวเดี๋ยว สังเกตเหมือนกูป่ะทำไมภาพมันแดงๆวะ
อืม
กลับไหม กลับไหม
ไม่ปกติปกติ
ปกติเลยนะภาพมันแดงกลับดีกว่า
เอากลับกลับ
กลับก็อาจจะเริ่มต้นใหม่วะ
เออ ปกติ
ไม่ทันหรอก
กด
ปกติเราเอากดไม่ดีกดไม่ดี
ไม่ไม่ไม่ลองกดเย็ดก่อนมัน
อ่ากดเย็ดอ่ะ
มันแบบดูแสงแสงมัว
เหี้ยอะไร
ใช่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 
เออ
เริ่มใหม่
สี่แล้วเรามาชั้นที่สี่แล้ว เออเออเออ เออชั้นที่สี่แล้ว
เริ่มใหม่ก็คือด่านหนึ่ง
เริ่มใหม่คือหนึ่งเดี๋ยวสังเกตก่อนดิ
เหมือนเดิมเดิมเหมือนเดิม
ไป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 หน้า
ไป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 
มึงจะแบ็คทำไม
เอ้าถูกด้วยใช่เอ้า
แล้ว ฮะ
ใครกดแบ็คฮัลโหล
โอ้ยโอ้ย
ไม่ก็มาด่านสี่เนี่ย
ไม่ไม่ด่านเดิม
โอ้โหศูนย์ตัวเต็มเต็มมือไข่ต้มไม่เฮีย
ไม่แล้วกดเย็ดทำไมก็ไม่กดโนแล้วอย่างเงี้ย
เออแล้วใครกด
ไม่มันแบกไว้ตั้งแต่ต้นตั้งแต่เดินแล้ว
เออเอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ก็ได้
เออ ไม่มีความหนอหมดเลย
เฮ้ยรถไฟเอียงไหม
ไม่รถไฟเอียงอะไร
รถไฟเอียง
ไม่ไม่กดโนไว้ก่อน
รถไฟเอียง
ขอตรวจก่อน
เอียงไอ้สัตว์
เออเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมาดูก่อนเนี่ย
เอียงเนี่ย ไหน
เนี่ยตูดใคร
<laughs> หน้าไอ้สัส
คาง
หน้ายิ้มตูดเหี้ยอะไร
รับรับกดโนแล้วด้วยไอ้สัตว์
คางลุงเอเนี่ย
ไม่ไม่มันไปได้ต่อมันไปได้ต่อ
กูเจอคางลุงเอ
มึงจะบอกอะไร
ทำไมทำรถไฟ
โอ้ ไปไปไปอันนี้อันนี้ดูดิดูดิจับจับจับสิ่งนี้ไป
เออเออเออ
อ่า
อ่าอ่าไปไปไป
เนี่ยอะไร
อ่าไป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 
โอเคนะโอเคนะถูกนะ
ศูนย์เหมือนเดิมแล้วมึง เจ็ดว่ะเฮ้ยเราใกล้จบแล้ว
มันเปิดประตูนะ
เอาอะไรเนี่ยทำไมหน้าดำเนี่ย ไม่รู้
ไหนใครหน้าดำ
ไม่ไม่หายละ
อืม
เนี่ยเฟรมในเออเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยปกติไม่มี คิว อาร์ code
ไหนมี
นั่น
ยาอ่อนมันมีไอ้ควาย
มันมี
หลอกกูมาดูทีไรไม่มี
มี
มึงอย่าเออครับไอ้สัตว์
เฮ้ย
เออ
เอ๊ะแต่ทำไมตอนนี้เป็นธงบราซิล
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดโนไว้ก่อนเลย
เอ้า
เออเออว่ะทำไมมีธงบราซิลวะ
ไหนธงบราซิลอาจจะมีอยู่แล้วก็ได้ไม่ธงบราซิลอะเห็นไอ้
อ่า
ตอนตอนแรกพี่เห็นเหมือนเป็นแบงค์รูปแบงค์อะไร
เขียวๆนะ เออไอ้เขียวๆเนี่ยเห็นแล้วว่ามี
อ่าธงบราซิลถูกนะไปไป
น่ะ
เนี่ย yes เออ
ก็ไม่มีธง
ชนะแล
เฮ้ย้
ว
บราซิลเฉย
กันจบแล้วโอ้หลังจากบักมานาน
เอาเดิน
เป็นว่าเลยทำไมมีธงบราซิลไอ้สัตว์
ไปแล้วกูไปแล้ว
โอ้
กู กู
สันนิษฐานไปเรื่อยอ่ะไอ้เหี้ย
กูก็เห็นแล้ว
อ่า
ไม่กูเห็นอยู่แล้วธงบราซิลนะ อันนี้ทุกด่าน
เอาเขามาที่นี่ก่อนคุณ
ทำไมมีธงบราซิลเฉยไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะรู้ว่ากับมันเลยไอ้สัส ธงบอล
ที่คิวไอ้สัสพูดแต่ไม่ใช่กู
โอ้ย เอาโอ้โห
รู้สึกผิดเลย
เออได้หลายเด้งแป๊บนึง มันมันไปไม่ได้เออมันจะเบรกยังไงอะ
เราจะเบรกไง
เราคนแบบเด็ก
อ่านดิเนี่ยอ่านอ่านภาษาญี่ปุ่นหน่อยดิอ่ะ
อ้าว อินเตอร์เมเต
ที่มาที่นั่งพวกมึงที่มีเท่าอีก
อิซิเมโตเมโต อิโรเกดกด
ไปไปไม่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 มีเมียไม่มีแล้วล่ะไปเอา แม่งแบบนี้มันดูงงๆไว้เฮีย แบบอย่างงงเลย
แต่มันก็ง่ายกว่าแบบที่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
มันแค่ทำรายละเอียดมาเยอะเฉย
อืมก็ก็หมดเวลานะครับกับวิดีโอนี้ก็อย่าลืมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ครับไม่ลืม
อ่าครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย